พบแหล่งน้ำมันใหม่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา พบแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ Permian Basin ในเท็กซัส กรมสำรวจทางธรณีวิทยาแห่งสหรัฐประกาศเกี่ยวกับการค้นพบครั้งนี้ว่า พื้นที่ดังกล่าวมีน้ำมันราว 20,000 ล้านบาร์เรล และก๊าซธรรมชาติเหลวอีก 1,600 ล้านบาร์เรล ปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันในเท็กซัสอยู่ที่ถังละประมาณ 45 ดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าแหล่งน้ำมันใหม่แห่งนี้อาจจะมีมูลค่ามากกว่า 9 แสนล้านดอลลาร์ แหล่งหินน้ำมันดังกล่าวถูกพบในลุ่มน้ำส่วนที่เรียกว่า Wolfcamp ที่มีบ่อน้ำมันที่เปิดใช้งานแล้วประมาณ 3,000 บ่อ การขุดเจาะจะต้องเป็นการเจาะแบบมีทิศทาง โดยแนวเจาะจะเป็นแนวนอนที่ระดับความลึกชั้นหินน้ำมัน รอยแตกขนาดเล็กจะถูกสร้างขึ้นในหิน ก่อนที่ fracking liquid แรงดันสูง จะถูกปั๊มเพื่อเอาน้ำมันกับก๊าซออกมา บริษัทใหญ่ ๆ จะต้องหาทางเอาน้ำมันและก๊าซทุกหยดออกมาได้อย่างหมดจดแน่เลย ไม่เชื่อคอยดู